หมดเวลาแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลพี่สวัสดีครับ
เอ็งเลยพี่
สวัสดีครับพี่ มาเร็วๆ ศูนย์หกศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสาม มีไหม
พี่ครับพี่พี่
ไม่มีแล้วเหรอ
พี่
ฮะ
พี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผมเป็นกระเทยพี่
ไอ้เหี้ยไปกันเลยเหมือนกันเลยอ่ะ
ไม่มีใครมาแล้วพี่กดเลย
นี่เล่นจากไหมน่ะ
ทำไมพี่เล่นกากจังอะพี่
ก็ไม่มีคนแบกอะพี่ผมบอกผมหาคนแบกไม่มีใครมาแบกเลย
พี่ขอดีๆเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผมเป็นกระเทย แล้วพี่เป็นผู้ชายผู้หญิง
ขอเสียงจริงๆได้ไหมไม่ไม่ไม่แอบไม่แอบ
พี่เป็นผู้ชายผู้หญิง
มังกรอะไรวะมันชื่ออะไรวะ
อ่ะ ถามก็ไม่ตอบ เวลากูถามกูตอบเวลาพี่ถามไม่ตอบกู
น่ารักอ่ะ
ขอเสียงจริง
ขอเสียงจริงๆไม่แอบ
ก็นี่แหละเสียงจริง
มึงแอบอีควาย
อ้าวได้นะอีดอก
โทษดิโทษ โทษโทษโทษดิไม่เอาโทษขอโทษขอโทษเลย
ๆยังไม่เสียอยู่เลยเนี่ย
พี่ เฮ้ยไม่ไดีเสียงเลยใช่ปะอ่ะ พี่ครับ
ไอพี่
ขอขอดูดุ้นหน่อยดิ
นะ
ขอดูดุ้นหน่อยพี่ดูดุ้น
ดูในนี้ดูใน ดูในวิดีโอน่ะดูในคลิปน่ะ
ขอดูดุ้นหน่อยพี่
เออดูในคลิปน่ะมีในคลิปน่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เออ
อยู่ในคลิปอะไป
อยากดู
ไม่มีคลิปไม่มีคลิปเขาบอกไม่มีคลิป
หาดูดิ ฮะ อะไรนะ
แต่พี่แบบ
บอกว่าขอเสียงจริงๆนะ
ขอเสียงจริงๆไม่แอบได้ปะ
ก็นี่เสียงจริงพี่พี่จะเสียงไหนอะ
พี่แอบอ่ะที่รักมาโดดกับเราก่อน ที่รักจะทิ้งเราไปไหนอ่ะ
พี่พูดใครอะ
พูดกับมึงนั่นแหละ
ผัวพี่เหรอ ผัวพี่เล่นด้วยเหรอเนี่ย
ขอโทษได้ไหมล่ะพี่ขอโทษด้วยนะ
ขอโทษอะไรอ่ะ
ก็ผมขอโทษไงพี่ ไม่เอาไอ้เหี้ยกูโดนด่า
ขอโทษเรื่อง ผมถาม
พี่
อะไรวะ
ขอโทษนะขอโทษนะ
ขอโทษเรื่อง
ขอขอเสียงจริงๆหน่อยดิ
ขอโทษนะพี่ที่ผมด่าพี่ว่ามีดุนอ่ะ
อะไรวะมียุ่นคืออะไรมียุ่นอ่ะ
พี่รู้ว่าเนี่ยดุนคืออะไร
ยุ่นคืออะไรทุกคนยุ่นคืออะไรทุกคน
เคไง
หำพี่อะหำพี่
ยุ่นคืออะไรวะ
เข้าใจใจยัง
ฮะ
หำพี่อ่ะ
อะไรอ่ะเขาหัวเราะอะไรอ่ะ
หัวเราะเขาพี่น่ารักไง
เอ้า
ขอฟัง
ขอฟังเสียงจริงๆค่ะพี่ขอฟังเสียงจริงๆ
ต้องต้องหัวเราะด้วย นี่แบบเสียงจริงฮัลโหล
ฮัลโหล
คนมาพี่คนมาข้างหน้าเลย
เก่งจริงๆนะ
ขอฟังเสียงจริงๆก่อนเดี๋ยวนี้ให้ดู
คนมาพี่คนมา ดาวหนึ่งพี่มีตัวหนึ่งหลังไอ้วอ
ลาดลาด
หลังไอ้วอเจ็บมาก
รักคิวอ่ะรักคิวอ่ะ รักคิวรักคิว
เจ็บมากหลังไอ้วอเจ็บมาก
ไม่มึงรักคิวกู
มันเจ็บมากพี่ข้างหน้าพี่เจ็บมาก
แล้วสู้กันขอฟังของก่อน
นั่นแหละเจ็บมากพี่
เอ้ยลาดคิวลาดคิวลาด
เจ็บมากเจ็บมากผมยิงเจ็บไม่กลัวเลยพี่ยิงมัน
มันอยู่ไหนอ่ะ
มันตายไหมผมเก็บหมดละสามตัวเลยผมโหดจัดอ่ะ
โอ้ยเก่งมากเลยอะที่รัก
ผมยิงนัดเดียวทุกตัวเลยอ่ะ
โอ้ยที่รักน่ารักที่สุดอะทำไมเก่งอย่างนี้อะ
เขาเรียกคุยกับใครอ่ะ
ไม่คุยกับที่รักแล้วแหละ
พี่เป็นใครอ่ะ
ฮะ
พี่เป็นใครเดี๋ยวถ้าผัวผมได้ยินพี่ผัวผมหึงนะ
เป็นแฟนเป็นแฟนในอนาคต
ผมมีผัวแล้ว
อ้าวมีผัวแล้ว มีมีผัวหรือมีเมีย
มีผัว
อ๋อนึกว่านึกว่ามีนึกว่ามีเมีย ชื่อชื่ออะไรอยากรู้อะ
ผมชื่อโมพี่
โม
ใช่
เฮ้ยเฮียโมโมเหมือนชื่อหมาที่บ้านกูเลยว่ะ
แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชื่อสุดหล่อ
นึกว่าชื่อนึกว่าชื่อหน้าส้นตีน
ชื่อสุดหล่อ
อ๋อโอเค
หล่อ หล่อหล่อผัวมึงอีกอ่ะ
โปผมหล่อสุดที่สุดในโลกละ
ไม่ไม่ถาม
ผมอยากบอก
ไม่ได้ถามไหมไม่ได้ถาม
ผมอยากบอกอ่ะ เอ้า
โอ๊ยตายตายที่รัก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 
สมหน้าพูดมาก พูดมากตายเลย
แล้ว
เจอ
ไอ้อ้วนชูอันนี้อ้วน ตลกแล้วสัตว์ชุบก่อน เอา
เอาพี่
ตลกอะนะ
พี่ไม่เกิดสักทีอ่ะพี่เกิดดิ เกิดใหม่พี่กดเกิดใหม่เอ้ยนั่นแหละกดเกิดใหม่ก่อน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
พี่ผมเพิ่งกลับมาเล่นได้นะพี่
ครับพี่
ผมไม่กากนะพี่
ผมก็กล้าพี่
คุณกำลังถูกล่า
ใครถูกล่า
กากจริงพี่
เบอร์สี่ถูกล่า
ขนาดเมื่อกี้ยังยิงไม่ได้เลย
โหนู่นพี่มันอยู่นู่นอยู่โคตรไกลอ่ะอยู่
ไปตรงนั้น
แล้วพี่ไปไหนอ่ะ
บน ผมมาโหนสลิงตรงนี้ไงจะขึ้นเกาะงั้น
ตรงไหนอ่ะพี่พี่ไปไหนอ่ะ
ผมจะโหนสลิงตรงนี้ไปขึ้นบนเขา
ไปตรงนั้น
พี่ไปฝั่งไหนยังมีหลายเขาเลย
อย่าแอคเสีย
ไปลงสีใช่ป่ะพี่
นั่นน่ะมันจะไปยิงพี่เบอร์สี่แล้วนะช่วยพี่เบอร์สี่หน่อยไม่ทันละ
ช่วยด้วย
มึงไป
เบอร์สี่
มึงแกะเอ้ย
เร็วๆช่วยเบอร์สี่หน่อย
แกะเลยชุดกันจะตาย
เรียบร้อยเบอร์สี่ตายไม่ทันได้ช่วย
อะไรนะอะไรนะ
กว่ามันจะตายก็ไม่เข้าตัว
เรียบร้อย
พี่น่ารักอ่ะ
อ่ามันอยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นตัวมันเลยอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
เห็นแต่ไอวอไม่เห็นตัวเจอละ
มันอยู่ไหนอะพี่ เจอยังเจอยัง ยิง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 
เจ็บมากพี่เจ็บมากเข้า
ตุ้ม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 
เข้าหัวไปนัดหนึ่งไม่แตก
โอ้ไม่แตก เดี๋ยวนี้พี่ไฟกะดีน้ำมันนะพี่นะ พี่แล้วแล้วเคยมีคน donate พี่ยังอ่ะ
ตัวนี้คืออะไรอะพี่
ไอ้เสร็จเลยไม่รู้ด้วยนี่
พี่ไลฟ์สดเป็นจริงปะเนี่ย
ผมเพิ่งไลฟ์เมื่อวานวันหนึ่งวันนี้วันหนึ่ง
มึงขึ้นมาเลย
คนพี่มันอยู่ที่ชุบอ่ะ
ได้ได้ได้จัดไปจัดไป
เดี๋ยวขอโอ้โหไม่มีสโคปมันอยู่นี่
วิ่งเลยวิ่งเลย ไม่แต่ขอถามก่อนว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผมเป็นกระเท
กำลังยึดแอร์ดรอปป้องกัน
ย
มึงไม่ระบุตัวตนหรอ
เป็นกระเทยเข้าใจคำว่ากระมีสองตัว เจ็บมากพี่เจ็บมากเจ็บทุกตัว ดาวหนึ่งพี่ อุ้ยเจ็บเหมือนกันนะน่ะ มันโคตรเจ็บอะแต่ว่าพี่ เจ็บสองตัวเลยยิงมันเลยพี่ แต่ยัง ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ไปช่วยดิไปช่วยดิ
ไหนอะมองไม่เห็นตัว ไหนวะมันยิงพี่ตรงไหนวะ
อุ้ย
ช่วยด้วย
โอ้ย
ไหนมันอยู่ตรงไหน
ไปมึงมาชุบกูมาไม่ไหวนะ อุ้ย
ไปชุบก่อนดีกว่า
ขนมคนบ้านหน่อย
ไปตรงนั้น
ขนมบ้านพม่าชุบหน่อย
ใครอ่ะเนี่ยผมไม่ไปชุบอยู่เนี่ยพี่ให้ใครชุบอ่ะ
ให้พม่าชุบให้พม่าชุบอยู่สุดหล่อครับสุดหล่อสุดหล่อสุดหล่อต่างชาติชุบหน่อยครับ
มันชุบเหรอ มันมันไม่ชุบพี่หรอก
เอ๊ะ
เดี๋ยวผมชุบเบอร์สี่ก่อน
ร้อนใจเลย ไอ้พวก คนคนประเทศเดียวกันที่ไม่ได้เกิดเนี่ยยุบยุบ
กูวิ่งเงินไก่
อุ้ย ไปไหนอะมานี่ก่อน เฮ้ยข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีตัวไปเวนตี้เลย
ไปไหน
ลงมาสิลงมาสิ
โอ้ย
อ้าวก็ถึงพม่ากูตาย
ตายเลยตายเลยกดตายเลยเดี๋ยวชุบ
เออ
ไปตรงนั้น
ไปด้วย เบอร์หนึ่งเพื่อนพี่เหรอเอ้เบอร์หนึ่งเพื่อนพี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่รู้ใครเหมือนกัน
ไม่ใช่ด้วย
นี่ไม่ใช่เหรอสุ่มมาไม่ใช่เหรอเรามาสามอ่ะ
ไม่ใช่
เรามาสาม
สี่อะมัน เบอร์สี่มาหลงทาง
เลยนี่เบอร์หนึ่งมันสุ่มมา
นี่เบอร์สี่ชื่อว่าอะไรอ่านให้ฟังหน่อยเบอร์หนึ่งอ่ะอ่านอ่านให้ฟังหน่อยดิเพื่อนพี่อ่ะ
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งไม่ใช่เบอร์หนึ่งมันสุ่มมา
มึงก็บอกว่าโทษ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 
อ่านชื่อฟังไหม
อ่านชื่อฟังหน่อยเบอร์หนึ่งอ่ะ
อะไรวะเบอร์หนึ่งมันสุ่มมาไม่ใช่เพื่อน
ไม่อ่านให้ฟังหน่อย
บีบี
ให้อ่านชื่อฟังหน่อย
มันชื่อบีบีเรียกมันบีบีเลย
อะไรวะ เรียกมันพี่พี่ด่ามันดิ สักปะ
สปาคืออะไรอีกอะ
อ้าวมึงโดนแน่
อะไรคือสปาอีกอะ
พี่ทำไมตึกพี่ใหญ่จังอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมตึกพี่ใหญ่จังอ่ะในใน stream อ่ะ
อะไรวะ
ทำไมตึกพี่ใหญ่จังใน stream อ่ะ
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ที่แต่ผมดู stream เลยนะ
เนี่ยผู้ผมดู stream พี่อยู่เนี่ย
รู้เลยว่าผัวพี่ดิว
ตูดใหญ่มากเลย
stream อยู่พี่พูดว่าอะไร
ตูดพี่ใหญ่อ่ะ ขอเย็นหน่อยดิ
พูดว่าอ่านชื่อไม่ได้ไหม
อะไรวะ
ขอขอขอสี่ตูดเลยพี่
หันมาเดี๋ยวผมสี่ให้ หันมา หันสิ หันซี่หันซี่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแค่แตกแล้วแค่แตกแล้ว
หันซี่หันซี่
โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแค่แตกแล้วแค่แตกแล้วแค่แตกแล้ว
เฮ้ยเบอร์ เบอร์หนึ่งตาย จุบเบอร์หนึ่งก่อน
เอ้า นี่เพื่อนพี่ตาย
บอกว่าสุ่มมา
เพื่อนพี่
แล้วเบอร์สี่มันตัวอะไรอะเบอร์สี่เบอร์สี่มันตายอีกแล้ว
ไปต่อ
ขยันตายฮัลโหล
ขอเย็บตูดก่อนเดี๋ยวค่อยชุบมา
ขยันจริงๆเรื่องตายเนี่ย
นี่ขอเย็บตูดก่อนชุบ
เดี๋ยวแป๊บนึงช่วยเพื่อนก่อน
นี่ขอเย็บตูด
หักก็หันหลังมาสิ
ลานมึงเอาดันแบนอ่ะ
ฮะ
พี่ไหนไหนพี่นอนพี่นอนพี่นอนนอนก่อนนอนนอน
หันหลังมาสิ หันหลังมา นี่นี่หันหลังเข้ากำแพงนี่
อ๋อไม่ไหวแล้ว
เอา หันหลังเข้ากำแพงสิ อะไรเบอร์สี่มันตายอีกแล้ว
โดน
มันตายไม่หยุดเลยเหรอ พักบ้างเรื่องตายอะพักบ้าง ตายไม่พักเลย
ชื่อเบอร์หนึ่ง
ใครตายอีกแล้ว
มึงยิงพี่อะไรเนี่ย
ตายไม่หยุดไม่พักไม่ผ่อนบ้างไง เฮ้ยใครยิงกูอะ ตาย แค่นี้ก็ยิงไม่ได้ มันอยู่ไหนอ่ะ
อ่านชื่อเบอร์หนึ่ง
อยู่นี่
มันเจ็บมากสวยกูจะตายพี่ กูจะตายมันยิงจากบนเขา มันยิงจากบนเขาอ่ะ
ไอ้ ฝั่งนี้
มันอยู่บนเขา บัสซี่ บัสซี่มันขยันตายแท้ว่ะ ไม่มีไม่มีเหรียญแล้วเหรียญหมดละ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วหลังต้นไม้ ดาวดาวมันดาวมันดาว ชุบเบอร์ชุบชุบเบอร์สามใหม่
เออ
ชุบเบอร์สามใหม่ชุบเบอร์สามใหม่
มาชุบกูก่อน
กูวิ่งอยู่พี่กูวิ่งอยู่
ไอ้
Dominating.
ขอบคุณนะ
ไอ้ควาย ตก
อุ้ยแม่งคนเหลือเยอะจริงเหลือเก้า
เออไปอย่าไป
เจอแล้วเจอแล้วหลังไอ้วอขาวหลังไอ้วอขาว นอกหมอกตัวหนึ่งนอกหมอกนอกหมอก
เที่ยว
นอกหมอกวิ่งเข้าบ้านเขียว คิวเข้าบ้านเขียวสองตัว ดาวหนึ่งพี่ชุบกูก่อนไอ้ ไอ้เบอร์สามเวนไอ้ไอ้เบอร์หนึ่งชุบกูก่อน
ตดยัดตูดลง
เบอร์หนึ่ง มาชุบกู ชุบกูก่อนเบอร์หนึ่งชุบกูก่อนกูจะตายเลยเวน
กด
มึงได้ยินกูไหมเนี่ย
กด เลย
ไอ้เบอร์หนึ่งไอ้หูแตกไอ้หูหนวกไอ้เวน
เขาเลย เฮ้ยมึงไม่ต้องชูมันไอ้อ้วนไม่ต้องชูมัน มันด่ามึงด่ามึงไม่ต้องด่ามึง
กูด่าเบอร์หนึ่งไอ้เวนไอ้พี่เวนกูด่าเบอร์หนึ่งมึงหูแตกเหรอ กูบอกเบอร์หนึ่งชุบกูไม่ใช่มึงมึงมาชุบกู
รอ ไม่ได้ถามไม่ต้องถามไม่ได้ถาม
เมื่อกี้กูวิ่งกูวิ่งหน้าตั้งมาชุบมึงเลยนะเบอร์สาม กูวิ่งมาชุบมึงเมื่อกี้อะมึง
โอ้โหน่ากลัวนะ
มึงลืมมึงคนกูแล้วพี่เบอร์สามอ่ะ เบอร์สามมันลืมมึงคุณละ ไหนมันอยู่ไหนอะเพื่อน
โอ้ โหครับผมไม่ตั้งใจ
มันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมาก มันเจ็บมาก
ผมไม่ได้ตั้งใจครับผมขอโทษครับ
โอ้ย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  โดนแล้วสามสิบพี่มันโดนแล้วสามสิบนัดเดียวมันแตกแน่นอนขอนัดเดียวพี่ ขอนัดเดียวเน้นๆมันแตกแน่นอน เฮ้ยมันขึ้นไปข้างบน มันไปหลังเต็นท์ไปหลังเต็นท์หลังเต็นท์หลังเต็นท์
ไอ้พวกทุกคนด้วย
อยู่เต็นท์อยู่เต็นท์
ด้วยทุกคน
มันอยู่เต็นท์อ่ะ